Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนวันนี้มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเฮ้ยทุกคนหมูหวานซีอิ๊วงาขาวเกรด A ตัวนี้อร่อยมากๆเลย ซื้อมาแล้วค่ะขนาด 200 กรัม ขนาดใหญ่ไซส์จัมโบ้มากๆเลยนะคะ จากราคาปกติ 180 เหลือแค่ 94 บาทเอง และแอบไปดูรีวิวมาแล้วเขาบอกว่าเป็นยอดขายอันดับ 1 2 ปีซ้อนที่ร้านเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะตัวเนื้อหมูนะคะ มีความหอมหวานซีอิ๊วขาวค่ะ เขาบอกว่าสดใหม่สะอาดถูกหลักอนามัย แล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ ซื้อมากินแล้วจริงๆทุกคนอร่อยมากๆเลย เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมจากนครปฐมค่ะทุกคน และนอกจากนั้นนะคะ ทางร้านรวมของอร่อยเกรด A ราคาถูก ยังมีเมนูทานเล่นอร่อยๆอีกหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นกุนเชียงหมูอร่อยมากๆเลยค่ะ ปลาหวานก็ซื้อมาแล้วอร่อยจริงๆค่ะ หมูฝอยแล้วก็หมูหวานซีอิ๊วและยังมีเมนูให้ทานเล่นอีกเยอะแยะเลย สามารถซื้อไปเป็นของฝากหรือซื้อมาทานเล่นที่บ้านกินกับข้าวก็ฟินเช่นกันนะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ ท้ายคลิปจะมีรูปกิฟรีวิวปลาหวานอร่อยๆด้วย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ